ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูก
ตีตาย
LENGHONG ครับจะแนะนำร้านอร่อยอีกหนึ่งร้านเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านภัตตาคาร LENGHONG พระรามสองนะครับหนึ่งในสาขาของครอบครัว LENGHONG ร้านนี้ครับเปิดมาอยู่ที่ถนนพระรามสองเนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับแต่แบรนด์ของ LENGHONG จริงๆแล้วเนี่ยอายุก้าวสู่ปีที่ หกสิบสอง แล้วนะครับเปิดเป็นประจำทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มเลยนะครับภัตตาคาร LENGHONG ตำนานความอร่อยที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับกว่า หกสิบเอ็ด ปีที่ใครได้ลิ้มลองแล้วจะต้องติดใจกับเมนูความอร่อยรสดั้งเดิมสูตรสไตล์แต้จิ๋วครับที่การันตีความปังถึง สาม สาขาในปัจจุบันนี้นะครับและวันนี้ครับ LENGHONG ครับกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่กับเมนูขายติ่มซำครับผ
ว้าว
ม
นี่แหละครับ
เฮ้ย เบาๆมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันกลับมาหกสิบปีป่ะมันต้องอย่างนี้แหละ
ต้องบอกเลยครับว่าติ่มซำเนี่ยนะครับเราเนี่ยขายตั้งแต่สมัยอยู่ถนนสีลมนะ
ครับ
วันนี้ทั้งสามสาขาเราว้าว
โว้มาแล้ว
กลับมากินได้เลยติ่มซำนะครับ
ใช่แล้ววันนี้จัดไปเมนูแรกของเราคือ
ฮะเก๋าแน่นอน
ขาดไม่ได้แน่นอน
ติ่มซำก็ต้องกินฮะเก๋า
ไง
หกสิบปีอร่อยยังไงอร่อยเหมือนเดิมครับ
ใช่ไหม
เนื้อกุ้ง
อืม
เด้ง เวลาเคี้ยวเข้าไปเนี่ย มันจะมีรสชาติกุ้ง แล้วก็มีความหอมของน้ำมันงานิดหน่อย จิ้มกับน้ำจิ้มจิ๊กโฉ รสเด็ดของเรารับรองว่า
perfect
perfect แน่นอนครับน่ากินติ่มซำนี้ครับอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้ก็คือขนมจีบกุ้ง
นี
นี่
่ เนื้อแน่นมากแล้วก็เวลาเคี้ยวเนี่ยจะมี texture แล้วก็มีรสชาติด้วยนะ
อืมต่อไปนี่เลยนิก
อะไรครับ
สาหร่ายไส้กุ้ง เด็กๆผู้ใหญ่ก็กินได้เนี่ยราดมากับซอสด้วย
ดีมาก ใช่
ซอสของไอตัวสาหร่ายไส้กุ้งเนี่ยเป็นซอสที่เราสกัดคือใช้ตัวเดียวกับที่อยู่ในน้ำซุปหูฉลาม
อืม อืม
หอมแบบกลิ่นเป็นสไตล์ของ LENGHONG อ่ะ
ของนิกมาด้านนี้เลยนี่ครับคือฟันโกครับที่มาของฟันโกคืออะไรปะ
ก็แป้งคล้ายๆฮะเก๋าอ่ะ มาห่อแล้วก็จับจีบนะเป็นคล้ายๆเกี๊ยวอ่ะ
อืม
ต่อด้วยนี่เลยครับขนมผักกาดผัดซอส เอ็ก โอ ครับ
นี่
ซอส เอ็ก โอ นี่เป็นสูตรที่ LENGHONG เราเนี่ยทำของเราขึ้นมาเองนะครับใช้วัตถุดิบอย่างดี
ครับ
อ๋อสุดยอด อืม
เป็นเมนูที่ ถ้าคุณชอบกินขนมผักกาดอยู่แล้วนะ มันจะเพิ่มอรรถรสเข้ามาได้อร่อยมากเลย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากคือซอส เอ็กโอ มาทำให้กลิ่นอายของความเป็นขนมผักกาดเนี่ยมันแน่นขึ้นมันชัดขึ้นแล้วมันก็มีรสชาติที่หนักขึ้นนั่นเอง
มันวี ไอ พี ขึ้นด้วยท่านผู้ชมปิดท้ายก็คือเปี๊ยะติ่มซำ
อืม ฮะ
เปี๊ยะติ่มซำเนี่ยเป็นเมนูที่
ครับ
มีที่ LENGHONG ทั้งสามสาขาเท่านั้นเรานำเอาไส้ของซาลาเปาต่างๆเนี่ยไปใส่อยู่ในขนมเปี๊ยะ
ใช่
แล้วห่อเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมวันนี้เรามาโชว์ก็คือไส้หมูแดงไส้พุทราจีนนะครับแล้วก็ไส้กล้วยด้วยกันนะครับ
อันนี้ไส้หมูแดง
นี่ของผมไส้ อืม อันนี้คือ สุดยอด
ไส้พุทราจีนโอ้วันนี้อิ่มอร่อยมากนะฮะแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเพราะว่าภัตตาคาร
พุทราจีน
LENGHONG เนี่ยเขามีของเด็ดมาในช่วงเบรกหน้าด้วยแต่ว่าช่วงหน้าครับจะเป็นเทศกาลกินเจครับปีนี้ภัตตาคาร LENGHONG ครับจัดเสิร์ฟเมนูเจนะฮะทุกท่านแล้วก็ส่วนลดครับสุดว้าวห้ามพลาดเลยนะฮะกับช่วงนี้เลยครับเฮียซ้งตีตา
ตีตาย
ย
กลับมาอร่อยต่อครับกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูก
ตีตาย
LENGHONG มาแนะนำภัตตาคาร LENGHONG พระรามสองนะครับหกสิบเอ็ดปีตอนนี้มีสามสาขา LENGHONG พระรามสอง LENGHONG สุขุมวิทหกสิบสองและ LENGHONG พานนกตัดใหม่เปิดทุกวันครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะครับและวันนี้บอกเลยว่าในช่วงเทศกาลเจเฮียซ้งก็จะมาแนะนำว่าถ้ามาที่ LENGHONG ต้องสั่งเมนูพวกนี้มากินแน่ๆไม่งั้นเฮียซ้งตีตายเมนูแรกเลยครับที่ตั้งใจทำเลยนั่นก็คือแถ่กึ้นเจครับผมนี่ครับ
ตีตาย
อืม เป็น เผือกกึ้นมากกว่า
เผือกขึ้นใช่ไหม
เออเรียกว่าข้าวเผือกมาแทนกุ้งอ่ะ
อ่า
เวลามีเทศกาลกินเจครั้งหนึ่งเนี่ย คนที่เป็นนักชิมอาหารเนี่ยจะตื่นเต้นเพราะว่าเขาจะได้เจอฝีมือของเชฟเนี่ยเขานำเอาความรู้เขามาพัฒนาเมนูให้เรากินในช่วงเจเมนูนี้อร่อยเลยอยากจะเชิญชวนมาชิมกันนะครับเมนูที่สองครับเปาะเปี๊ยะเจ ต้องบอกว่าจานนี้นะหกสิบปี LENGHONG ยังไงก็เป็นอย่างนั้น
มันเหมือนเดิมเนอะ
เหมือนเดิมต้องบอกว่าปอเปี๊ยะเจเนี่ยมันมีส่วนผสมด้านในเนี่ยมันมีพวกถั่วเหลืองนะฮะมีหลากหลายสูตรต่างๆที่เราผสมอยู่ในนั้น
ใช่ ใช่มีเครื่องเทศนิดหน่อยทำให้เวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่ชัดเจนมากแล้วก็จะมี texture ในการเคี้ยวที่อร่อยอร่อยบอกเลย
อร่อยบอกเลยไปต่อที่เมนูที่สามครับซาลาเปาเห็ดหอมเจครับผม
นี่ฮะ ตัวซาลาเปาของเราเนี่ยเราทำมาก็คือสูตรแป้งยังเป็นเหมือนเดิมคือทานเข้าไปแล้วจะมีความนุ่มละมุนแล้วก็ไม่ค่อยติดฟัน
อืม ตอนนี้ชมอยู่อยากจะอร่อยไม่ได้ออกจากบ้านใช่ไหมซื้อออนไลน์สั่งเดี๋ยวนี้วิ่งไปได้เลย
อืมโหอร่อยฮะ
อร่อยดิไม่
แป้งแป้ง
ไม่อร่อยเงี้ยตีตายอ่ะ
แป้งอร่อยมากแล้วก็ตัวเห็ด
อืม กินไหม
หอมแล้วก็รสชาติคล้ายๆกับตัวผักเจเรา
อืม อืม
แต่ว่าจะได้ texture เห็ดที่เคี้ยวแล้วมันเด้งว่ะ
ไปที่เมนูสุดท้ายครับกับเมนูขนมผักกาดเจครับผ
นี่ฮะ
ม แหมมันอร่อยจริงว่ะไม่ได้อวยร้านตัวเองนะ
ใช่ไหม กรอบนอกนุ่มใน
ทำไมมันทำไมมันอร่อยอย่างนี้วะนี่
เออ
อยากจะรู้จริงๆนะคุณดูแล้วนะคุณต้องรีบมานะสตาร์ทรถก็ได้ถ้าขี้เกียจออกจากบ้านนะสั่งออนไลน์ก็มี
แม่งโคตรอร่อย
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ได้อวยนะ
จริงใจป่ะ
จริงใจ
โอ้โหนี่สุดยอด
ขึ้นเบอร์ตรงนี้นะโทรมาแล้ว
บอกเลยนะครับช่วงกินเจถ้ามาที่ภัตตาคาร LENGHONG ทุกสาขาของเรานะครับต้องมาสั่งเมนูเจของ LENGHONG ให้ได้นะครับไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตายและโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับมาที่นี่เลยครับภัตตาคาร LENGHONG ทั้งสามสาขาครับเมื่อคุณทานอาหารเจแล้วแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราวเดอะเวิลด์ รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเทศกาลกินเจตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกหก นี้ครับ
อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูก LENGHONG ขอมอบให้เลยครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีทั้งแบบสูตร original และขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟนะครับ Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House Underscore Official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ครับ at Herbal House และช่องทางใหม่ของเราครับ TikTok Herbal House ครับ
และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มนะครับเป็นน้ำปลาร้าอารมณ์ดีของลุงเป็ดเชิญยิ้มของเรานี่เองหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยครับ
อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูก LENGHONG ขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย ความอร่อยระดับตำนานสไตล์แต้จิ๋วแบบนี้ทางรายการก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะครับใครที่อยากลิ้มลองความอร่อยระดับตำนานเรียนเชิญที่ LENGHONG ทั้งสามสาขาถ้าผ่านไปเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหนแล้วก็อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ